โอ้อากาศดีจังเลยนะเดี๋ยววันนี้ปุ๊กปิ๊กจะพาลอล่าไปเที่ยวนะ
ไปเที่ยวที่ไหนหรอ
เดี๋ยววันนี้ปุ๊กปิ๊กจะพาลอล่าออกมาเที่ยวนอกเมืองสักหน่อยในเมืองมันวุ่นวายนะลอล่า
ก็ดีเหมือนกันละเราไล่ชอบที่สงบสงบอ่ะ
นี่ไงตรงนี้เป็นแคมป์ฤดูร้อนนะ
หอสวยจังเลยนะ
อะเดะนี่อะไรอ่ะ
ฮะ อะไรหรอปุ๊กปิ๊ก
ปุ๊กปิ๊กจำได้ว่าปีที่แล้วที่มากับพี่เอกพี่ฝนไม่เห็นเป็นแบบนี้เลยอ่ะ
เขามีอะไรหรอ
โหนี่ทางเข้ารถไฟใต้ดินอันใหม่เหรอเนี่ย
โอ้ดีจังเลยนะ
งั้นเราก็ขึ้นรถไฟมาเที่ยวได้แล้วดิไม่ต้องขับรถมาเมื่อย
โหแถวนี้ธรรมชาติสวยจังเลยนะปุ๊กปิ๊ก
มาทางนี้เลยจ้าลอล่านี่นั่นคือที่พักของเรานะแล้วก็มีแคมปิ้งสำหรับนี่มาปิ้งมาร์คเมงโลได้ด้วย
ปิ้งมักมังโลเหรอ
ใช่แล้วแล้วก็ทางนี้จะเป็นสระน้ำเนี่ยเดี๋ยวเอาเรือออกดีกว่า
โหสวยจังเลยอ่ะ
ไปเราไปนั่งเรือกันดีกว่านะหนุกหนุกดี
นั่งเรือตรงนี้ได้เปล่า
ใช่แล้วไม่ต้องกลัวจมที่นี่น้ำไม่ได้ลึกมากแล้วเราก็ว่ายน้ำเป็นทั้งคู่ด้วย
โอ้ บรรยากาศดีมากเลยปุ๊กปิ๊กขอบใจนะ
นี่ไง เพิ่งจะเช้าเช้าอยู่เลยนะอากาศดีมากๆเลยเห็นเปล่า
แต่ว่าตอนนี้ลอล่าหิวข้าวแล้วล่ะ
งั้นเดี๋ยวปุ๊กปิ๊กจะพาลอล่าไปที่นี่นะ
ที่ไหนเหรอจ๊ะ
นี่ไงเรือยอชต์ข้างหน้านี่ไง
โอ้โหปุ๊กปิ๊กนี่ของปุ๊กปิ๊กเหรอ
<laughs> ไม่ใช่อ่ะ
แล้วของใครอ่ะ
อันนี้เขาให้ขึ้นได้ฟรีเป็นของเมืองบรู๊คเฮเว่นจ้า
โหดีจังเลยนะงั้นลอล่าขอขึ้นไปหน่อยนะคะ
ขึ้นมาเลยจ้ะข้างหน้านี่มีโต๊ะรอกินข้าวได้นะนั่งได้เลย
โห สวยจังแต่ความจริงแล้วที่บ้านลอล่าก็มีนะแบบเนี้ย
อันนี้ปุ๊กปิ๊กเข้าใจนะเดี๋ยวปุ๊กปิ๊กไปหาอาหารมาให้ก่อนนะดูที่ว่าจะมีอะไรอยู่บ้างนะ
ได้เลยจ้า
โอ้เดี๋ยวก่อนอันนั้นน้ำมันพืช โอ้น้ำปลาเอานี่ละกันโคลา
โอ้แต่ว่าลอล่าไม่ชอบโคลาเท่าไหร่ลอล่าชอบกินน้ำหวานหวานผลไม้มากกว่า
งั้นเดี๋ยวปุ๊กปิ๊กไปหาให้ใหม่นะครัวที่นี่อยู่ตรงไหนเนี่ยไม่ได้มานานมากเลยนะ อันนี้เป็นห้องนอน แล้วก็ครัวน่าจะอยู่ข้างล่างเดี๋ยวก่อนขอปุ๊กปิ๊กลองไปดูแป๊บหนึ่งเฮ้อ โอ้พิซซ่า โอ้ดีจังเลยเอาไปให้ลอล่าก่อนดีกว่า ลอล่าจ๋านี่พิซซ่า
โอ้ขอบใจนะปุ๊กปิ๊กน่ารักจังเลยล่ะ
นี่ปุ๊กปิ๊กเป่าให้เรียบร้อยแล้วมันร้อน
อร่อยมากเลยได้มากินข้าวกับปุ๊กปิ๊กนี่ดีจังนะ
งำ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 อร่อยจังเลยนะลอล่านะ เดี๋ยวเราไปเล่นสไลเดอร์ตรงนั้นกันต่อดีกว่าเนาะ
สไลเดอร์งั้นเหรอ
ใช่แล้วในเมืองอ่ะเฉพาะตรงโซนนี้เขาจะมีสไลเดอร์ให้เล่นด้วยนะจะบอกให้
โอ้อันนี้อะไรอ่ะ
ตกปลาก่อนเดี๋ยวหาอาหารจำเป็นของ Pukpik ก่อน
โอ้ Pukpik จะตกปลาเหรอ
เดี๋ยว Pukpik จะโชว์ skill การตกปลาให้ดูนะ
ทำได้เลยได้เลย
ก่อนอื่นก็จับเบ็ดมาเสร็จแล้วก็เหวี่ยงเข้าไปแบบนี้
แบบนี้เหรอ
เหวี่ยงทีเดียวก็พอจ้า
โอ้นี่งานยุกยิกยุกยิกแล้วล่ะ
โอ้สายมาพันกับของปุ๊กปิ๊กแล้วนะต้องระวังนะรู้เปล่า เอาละเดี๋ยวเราก็รอตกปลาไปสักครู่หนึ่งนะแล้วเดี๋ยวก็จะมีปลามาติดเบ็ดของเรา ทำไมนานจัง แย่แล้ว
ทำไมน้ำมันนิ่งจังอะปุ๊กปิ๊ก
เดี๋ยวก่อนขอเหวี่ยงเบ็ดอีกรอบหนึ่งนะปึ๊บ ปึ๊บ แย่แล้วอะ
อะไรหรอ
เหมือนปลาเขาจะยังไม่ตื่น
ปลาไม่ตื่นเหรอ
ตอนนี้เพิ่ง9 โมงเองอาจจะยังไม่ตื่นออกมาน่าจะมาสายๆอ่ะ
ลอล่าหิวน้ำขอกินน้ำก่อน
จ้าตามมานี่เลยจ้า
จะว่ายน้ำไปไหนปุ๊กปิ๊ก
นี่ เดี๋ยว Pukpik จะพาขึ้นไปเล่นสไลเดอร์ข้างบนที่สนุกมากๆเลยนะตรงนี้นะ
สไลเดอร์งั้นเหรอ
ใช่แล้วสไลเดอร์ ตามมาเลย ทางนี้ครับทางนี้
รอด้วย
ใครมาปรับสไลเดอร์เป็นแบบนี้ไว้นะ
โอ้ลอล่าเห็นแล้วอยู่ข้างบนอย่างสูงเลย
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนสุดนู่นเลยนะลอล่านะ
ได้เลยจ้า
เราขึ้นได้จากทางสีน้ำตาลนี่มาเร็วเข้า ถึงแล้ว
อ๋อทำไมวิ่งเร็วจัง
เป็นทางบันไดเลื่อนอัตโนมัติเราสามารถเลือกรูปแบบของสไลเดอร์ได้ด้วยนะเอาสีม่วงแล้วกัน
อ๋อสีม่วงโอ้อย่างสวยเลยนะปุ๊กปิ๊ก
พร้อมยังตามมาเลย
วู้ฮู้
วู้อุ๊ยโอ้ยชนชนชนโอ้ยโอ้ย้
วู้ฮู้ วู้ฮู
โอ้เวียนหัวเลยลอล่าเป็นไงมั่ง
ลอล่ากำลังลงมาวู้ฮู้วู้ฮู้
อยู่ไหนนี่
วู้ฮู้
ลอล่า
ให้รอแป๊บหนึ่งนะปุ๊กปิ๊ก
ลออ้าวไปอยู่ตรงนั้นได้ไงอ่ะ
กระเด็นไปไกลไปไหนอ่ะ
โอ้ขอโทษนะงั้นเดี๋ยวเราไปพักผ่อนในบ้านกันดีกว่าเดี๋ยว Pukpik จะพาเข้าไปดูในบ้านนี่
ปุ๊กปิ๊ก
ฮะ
ลอล่าเคยดู
ดูของใครกัน
ของพี่ฝนนะเขาบอกที่นี่มีความลับล่ะ
อ๋อความลับเหรอเดี๋ยวก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
พี่ฝนเขาบอกว่าในคลิปของเขาอันนะเขาบอกว่าที่นี่มีความลับนะขอบอก
มีความลับด้วยเหรอ
ใช่แล้วเป็นความลับดำมืดด้วย
ความลับดำมืดเลยเหรอ
มืดตึ๊ดตื้อเลย
อ๋องั้นเดี๋ยวเราไปตามหาความลับของเราที่ไม่ค่อยดำมืดแล้วกันนะ
เขาจะมีผีหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันเอ้าหมดแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย เอ๊ Pukpik รู้สึกแปลกๆแฮะ
แปลกๆไงหรอ
ทำไมรู้สึกว่ามันยังมีข้างบนอยู่อีกนะ
อ๋อ ลอล่าลอล่ารู้
โอ้โอ้ลอล่าขึ้นมาทางนี้เร็ว
ไหนอ่ะ
นี่ตรงที่ปุ๊กปิ๊กยืนอยู่ขอบเนี่ย
เดี๋ยวลอล่าขึ้นปะ
ขึ้นมาเร็วมาดูดิ
โอ้ใช่จริงๆด้วย
นี่ไงความลับของพี่ฝน นี่ข้างบนมีกระจกแล้วก็เป็นห้องนั่งเล่นแล้วมีตุ๊กตา
โอ้ตกใจจังอ่ะ
แสดงว่าบนห้องนี้ต้องมีเด็กอยู่แน่นอนเอ๊ะหรือจะเป็นผีกันนะ
เรารีบลงไปข้างล่างกันดีกว่าปุ๊กปิ๊ก
งั้นเราก็ลงไปก่อนละกันสำหรับวันนี้ใครที่ชอบใจอย่าลืมกดไลค์ให้ปุ๊กปิ๊กกับลอล่าด้วยนะจ๊ะ
วันนี้เราขอตัวไปก่อนนะ บ๊ายบาย
บุยบุย